สวัสดีครับ
นี่พี่มีเกมให้น้องเล่นค่ะอ่ะ ให้เลือกระหว่างซูชิกล่องนี้ กับซื้อของอะไรก็ได้ในบัตรนี้ มีวงเงินจำกัด
ให้เลือกดีๆนะ
อืมให้เลือกดีๆนะ
แต่พี่ไม่บอกว่าเท่าไหร่
ใช่พี่ไม่บอก
ห้ามเกินแต่ถ้าเกิดเกินน้องจ่ายเอง
เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเท่าไหร่ เราก็ลองเสี่ยงดวงดูก็ได้ เอาบัตรค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเฉลยกันว่าในบัตรมีวงเงินเท่าไหร่แทนแทนสองร้อยบาทค่ะ
ตายแล้ว แล้วซูชิเท่าไหร่ครับ
ซูชิสองร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
เอ้
อื
ย
มอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่พาไปซื้อของที่น้องอยากได้กัน
โอเค
โอเคค่ะ
วันนี้ในวงเงินพวกหนูสี่คนทานอะไรกันครับ
ชานมไข่มุกค่ะ
โอเค
โอเคอ่ะรอลุ้นดูว่าจะเกินในวงเงินไหม
แล้วกินข้าวเย็นกันยัง
นะคะ
ยังค่ะ
ยังแล้วเหรอโอเค
ยัง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาชานมไว้ก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่แถมซูชิเมื่อกี้ให้อีก
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ อืมชอบซูชิที่ร้านพี่ไหม
ชอบค่ะมากินบ่อย
บ่อยแค่ไหน
หนูมากินสองรอบในหนึ่งอาทิตย์
โอ้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกินชานมไข่มุกเสร็จ เรากลับไปเอาซูชิกัน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เย้ยิ้มหวาน
อ่ะไป กลับไปรับ
ซูชิ
ซูชิ อันนี้ของรางวัลพิเศษสำหรับน้อง ๆ ทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ มากินกันเยอะๆนะคะ Alangkarn Sushi
เย้
เย้